มาจ้า มาให้อาหารไก่ แล้วก็มาเก็บไข่ เอา
ให้อาหารไก่
กันได้จังไดล่ะ ได้หลายบ่
ยายๆ ไปนะ ยายๆ ไป
กิน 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 เพิ่นน่ะเพิ่นหิว เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เย็น กินทุกตัว เดี๋ยวไอ้ฟ้าเพิ่งเพิ่ง เอาตัวนี้
เอาละ เอาละ ละเลย
เอา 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 กิน กิน โอ้ย เดี๋ยว เย็น
นั่นแหละ
พอแล้วบ่ เอาให้มันส่ำนี้บ่
กินไป กินไป
พากันกิน
เหยียบทับถุงไว้แล้วฝนสาด
มันคือเป็นก้อนวะ ไข่เต็มเลยจ้า ให้อาหารเพิ่นนะ เบิ่งน้องๆ กินเพิ่นนะ เอ้ย หิว หิวคัก มาจ้า มาเก็บไข่อีกแล้วมื้อนี้ เบิ่งไข่แน่เพิ่นนะ ดูเลยค่ะ หลายบ่ ไข่แดงดีๆ จ้านี่ มันสิได้จักแผง อันนี้เยอะนะจ๊ะ ที่เป็นสีขาวนะ มาดูกันว่าเราจะได้กี่แผง เอามันก่อน แผงที่สองแล้วนะคะ กินกินกิน ออกไข่หลายๆ ว่าข้างล่างบ่ค่อยมีไข่เลย แผงสอง สองแผง แผงที่สอง นี่ไงล่ะ ที่บอก แผงที่สาม นี่ก็ได้หน่อยจัง อันนี้หนู ทอดเทื่อละสามฟอง สี่ฟองก็อิ่ม เบอร์ 0 เบอร์ 0 เบอร์ 4 เบอร์ 3 เบอร์ 4 กินกิน เบอร์ 4 แผง เออ ได้อีกแล้ว สี่แผงที่เหลือ ไม่เต็ม แผงสี่ก็เต็ม โอ้ย ฮ้อน เรียบร้อย มีสองแผง มีสามแผง เกือบสี่แผง เรียบร้อย ไป ไปเกือบสี่แผง ดูไข่นะคะ ผลประกอบการของเรา สดๆ ใหม่ๆ เลยจ้า สดๆ จากฟาร์ม จากก้นไก่นะ ได้หลายตัวนี้ เต็มแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดแผงเหลืออยู่นี่จ้า ไข่สดๆ จากฟาร์ม มันอาจจะลูกน้อย แต่ว่าไข่ข้างในมันแดงๆ จ้า ไข่แดงดีอยู่ ไข่สดๆ เลยนะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย สี่แผง วันหนึ่งไปเก็บมาสี่แผง เหลืออยู่ของเก่านำ มันเต็มแผงพอดีบ่ อันใดอันเก่า อันใดอันใหม่
โอ้ อันใหม่ อันตั้งแผงสูงอะ
นี่อันเก่าเด้อ นี่เทิงๆ นี่ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนนะจ๊ะ ไข่สดๆ